สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับหัวข้อของคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์สุดแป้กแต่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สุดแป้กธรรมดานะครับเป็นมอเตอร์ไซค์สุดแป้กที่เป็นพื้นฐานสู่ความสำเร็จคือพูดง่ายๆว่าเป็นพื้นฐานให้กับรุ่นที่มันสำเร็จรุ่นที่มันขายดีนั่นเองเอาเป็นว่าจะมีรุ่นไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูล คันแรกของคลิปนี้นะครับมันคือ kawasaki kaze 112 โดยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรถแม่บ้านจ่ายตลาดจากค่าย kawasaki ที่ออกมาชนกับพวก Wave 100พวก Smash พวก Spark ในยุคนั้นนะครับแต่บอกเลยครับว่าคาเซ่เนี่ยแทบไม่เป็นที่นิยมเลยหลายๆคนเองยังไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงวัยเซอร์รุ่นยุคใหม่ที่ไม่ได้สนใจรถเก่าๆเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเจ้าคาเซ่112เป็น Wave 100ก็เป็นได้เพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับในยุคนั้นเองเนี่ยบอกเลยครับว่ารถพวกนี้เนี่ยหน้าตาแอบคล้ายกันมากนะไม่ว่าจะเป็นไทเกอร์สมาร์ทใช่ไหมหรือว่าจะเป็นสมาร์ทนะครับหรือว่าจะเป็น Wave 100นะครับหน้าตาเหมือนกันหมดเลยรวมทั้งเจ้าคาเซ่นี่ด้วยนะนั่นแหละครับจากรถสุดแป้กที่ไม่มีใครรู้จักมันนะครับในภายหลังพื้นฐานเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ถูกนำไปพัฒนาต่อให้เป็นเครื่องยนต์ของรถ mini motard สุดฮิตที่หลายๆคนก็ขับขี่กันนะครับชื่อของมันก็คือ ksr110 นั่นเองบอกเลยครับว่าณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่า KSR เนี่ยจะได้รับความนิยมนะด้วยความที่มันแปลกมากๆในยุคนั้นครับและมันก็ไม่ได้ตรงกระแสวัยรุ่นด้วยนะช่วงนั้นในหมู่วัยรุ่นเองเนี่ยก็ฮิตรถพวกแบบ automatic นะครับ fino mio นูโวอะไรประมาณนี้แหละคือรถสไตล์นี้เนี่ยไม่น่าเกิดได้ในหมู่วัยรุ่นนะจนกระทั่งแบบมีวัยรุ่นสายอินดี้วัยรุ่นสาย stunt วัยรุ่นที่ไม่ใช่เด็กแว้นนั่นแหละเอาง่ายๆก็คือแบบไม่อยากแว้นโว้ยแต่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปจับรุ่นนี้มาเล่นกันนะครับนั่นแหละครับจากที่เป็นรถในกลุ่มอินดี้เล็กๆนะครับก็ขยายออกไปนะครับวัยรุ่นเองก็เล่นกันมากขึ้นนะใครขับขี่รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้อารมณ์ที่ค่อนข้างมีตังค์นะครับค่อนข้างจะทันสมัยซึ่งราคาในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ในตลาดตอนนั้นเนี่ยก็ไม่น่าเกิน 50,000 บาทนะเนาะ KSR เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยแหละที่ทำราคามาสูงลิบลิ่วแต่ก็ยังมีคนซื้อคือเป็นรถที่ดูแตกต่างกับชาวบ้านเขาไปเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็สมราคานะเพราะว่าได้ upside down เนาะตอนนั้นเองโช้ค upside down ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆซะเมื่อไหร่ล่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันก็ถือว่าไปได้ดีนะครับจนภายหลังเองเนี่ย KSR ก็เสื่อมความนิยมลงไปนะครับแล้วก็มีรุ่นใหม่มาแทน และคันที่มาแทน KSR เนี่ยมันก็คือ MSX 125 นะครับ แม้ว่าจะมาช้าแต่ก็มานะ คือมาทีเนี่ยตลาดถล่มทลายเลย เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีดีไซน์ที่แตกต่างกับ KSR ดูมีความสปอร์ตกว่า มีความหรูหรากว่า แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมามากกว่าเห็นเห็นเลยนะครับ แม้ว่าจะมีราคาสูงกว่า KSR แต่บอกได้เลยครับว่าฟังก์ชันเองเนี่ยก็เหนือกว่าลิบลับเลย กระทั่งหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นดิจิตอลทั้งระบบ ไฟท้ายเองก็เป็น LED นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เรื่องของดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันก็ดูเหนือกว่าในตอนนั้นจริงๆนะครับ หลายๆคนที่กำลังจะซื้อ KSR เนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไปเล่น MSX กันแทน และถ้าพูดถึงเครื่องยนต์ของ MSX 125 เนี่ยบอกเลยครับว่าพื้นฐานของเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ประวัติความเป็นมาคล้ายๆกับ KSR เหมือนกันแต่ว่า MSX 125 เนี่ย พื้นฐานเครื่องยนต์จะมาจากรถกระเทย 125cc รุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อของมันก็คือ Honda Nice 125 โดยรุ่น 125 เนี่ย ถ้าให้พูดตรงๆนะครับ กระแสของมันเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากเท่ากับรุ่น 110 ซึ่งรุ่น 110 เนี่ยหลายๆ คนอาจจะเคยใช้อาจจะเคยได้สัมผัสกันบ้าง แต่พอมาเป็นรุ่น 125 เนี่ยก็ดูเหมือนว่ากระแสจะ drop ไปนะครับ เพราะช่วงเวลานั้นเองเนี่ยก็มี Honda Nova Sonic ผุดขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็กลายเป็นรถกระเทยคลัตช์มือที่หลายๆ คนนิยมกัน ซึ่ง Honda Nice ในตอนนั้นเนี่ยก็น่าสงสารนะครับ เพราะว่าเป็นรถกระเทยคลัตช์มือเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ตัวรถมันไม่ได้สปอร์ตเท่ากับ Sonic เนาะ แล้วก็โช้คหลังเนี่ยก็เป็นโช้คคู่ คือมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตไม่สุดนะครับ หลายๆ คนก็เลยไม่นิยมซื้อมาแต่งกัน จนทำให้ปัจจุบันเนี่ยบอกได้เลยครับว่าตัวรถค่อนข้างจะหายากนะครับ กลายเป็น rare item รุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ในปัจจุบันเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีให้เห็นบนท้องถนนแล้วนะครับ แม้กระทั่งตัว 110 ที่ขายดีกว่าก็ตามนะ อีกรุ่นหนึ่งที่นึกออกเลยนะครับว่าเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จ แต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นรถสุดแป๊ก นั่นก็คือ Honda Icon นั่นเอง มอเตอร์ไซค์ automatic จากค่าย Honda คันเล็กๆ น่ารักน่ารัก ออกแบบมาเพื่อสายจ่ายตลาด เพื่อสายนิยมรถเล็ก ซึ่งขนาดตัวรถเนี่ยก็ใหญ่กว่ารถป๊อปแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆในช่วงเวลานั้น แต่ว่ามันก็ขายไม่ค่อยดีนะ คือถ้าถามเหตุผลว่าทำไมถึงขายไม่ดีนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าขนาดตัวรถของ icon เนี่ยมันเล็กเกินไปกว่าที่จะใช้งานได้นะครับ ด้วยนะเวลานั้นเนี่ยราคาของตัวรถก็ไม่ได้ถูกเวอร์นะ คือมันใกล้เคียงกับพวก Honda Click นั่นแหละ แต่ขนาดตัวรถเนี่ยมันดูใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้นะครับ และช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็เริ่มยุคของ fino แล้วนะครับ รถดีไซน์หน้าตาน่ารักน่ารักเนี่ยมันขายได้มากกว่า คือแบบรูปทรงเท่ๆเนี่ยก็ขายได้น้อยลงนะ แม้กระทั่ง Honda Click เองในตอนนั้นเนี่ยก็แอบจางๆไปเหมือนกัน สุดท้าย Honda Icon ก็หายไปจากตลาดเมืองไทยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Icon ก็ไปฝึกวิทยายุทธนะครับ ไปชุบตัวเองมาใหม่ กลายเป็น Honda Scoopy i นั่นเอง automatic ดีไซน์น่ารักน่ารักที่ดูแล้วเนี่ย มันดูน่ารักกว่า fino ในเวลานั้นนะครับ แถมเครื่องยนต์เองยังเป็นหัวฉีดอีกด้วย ประหยัดน้ำมันกว่า ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้รถหัวฉีดดีไซน์น่ารักน่ารักเนี่ยก็คงจะต้องหันไปหา Scoopy i อย่างแน่นอน ซึ่งพื้นฐานเครื่องยนต์ของ Scoopy i เนี่ยก็เป็นแบบเดียวกับ Icon นะครับ เห็นเขาว่าโครงรถในรุ่นแรกๆเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกับ icon เลยนะครับ คือแค่เปลี่ยนเปลือกเท่านั้นเอง แต่นั่นแหละครับ แค่มีการปรับปรุงภายนอกให้ดูทันสมัยดูน่ารักสดใสทำเอา fino ที่ออกมาก่อนเนี่ยหมองไปเลยนะ คือตอนนั้นเนี่ย fino ก็ยังเป็นคาร์บูเรเตอร์เนาะ แถมยังเล่นเปลี่ยนลายบ่อยๆนะครับ คือแบบออก New Fino มาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบจ่ายน้ำมันนะครับ เน้นเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีอย่างเดียว จนสุดท้ายเนี่ยก็เรียกได้ว่า Scoopy i ก็แซง fino แบบเห็นๆเลย คือแบบยอดขายเองหรือว่ากระแสนิยมเองเนี่ยก็คือแซงหมดเลยนะครับ จนช่วงหลังๆเนี่ย fino ก็ออกโฉมใหม่มาแก้เกมนะครับ เป็นพวกแบบ fino FI fino 125 แต่ก็อย่างที่เห็นครับว่ามันดูจะปลุกกระแสกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าดีไซน์หน้าตาเนี่ยหลายๆ คนไม่ค่อยปลื้มกับโฉม FI สักเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆ แล้วเนี่ย fino ก็เป็นรถสุดฮิตในอดีตนะครับ คือก่อนที่จะมีสกูปปี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า fino เนี่ยแหละครับที่ครองตลาดสายนี้ รถน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยในตลาดบ้านเราไม่เคยมีนะครับ ในช่วงแรกๆที่ Yamaha Fino ออกวางตลาดเนี่ยสายตาหลายๆ คนก็มองว่ามันเป็นรถประหลาดนะครับ หน้าตาแปลกๆ ไม่เคยเห็นเลย บางคนก็บอกว่าไปเลียนแบบเวสป้ามาละสิ บางคนก็บอกว่าต่อยอดมาจากรถป๊อปญี่ปุ่นอย่าง Yamaha Vino แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรู้ไหมครับว่าวัยรุ่นเมืองไทยเนี่ยก็ฮิต fino กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเลยแหละ ซึ่งณวันนั้นเนี่ยต่อให้คุณไม่หล่อแต่คุณขี่ fino แต่งเนี่ยบอกเลยครับว่าสาวๆก็ต้องกรี๊ดคุณอย่างแน่นอน เพราะว่ารถมันฮิตยังไงล่ะ คือแบบว่าแถวบ้านผมเนี่ยใครไม่ขี่ fino กูไม่ให้เข้าแก๊งเลยนะ ความฮิตในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าแผ่กระจายไปทั่วประเทศนะครับ เป็นรถสุดฮิตที่แม้กระทั่งแบบต่างจังหวัดแบบแถวบนเขาอะยังขี่กันเลย คือถ้ายกตัวอย่างนะครับแถวบ้านแม่ผมจังหวัดน่านเนี่ยคือดูทรงอะไม่น่าขี่ automatic ได้อะเพราะว่าแบบบางเขาก็ชันบางเนินก็สูงเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนนั้นเนี่ยก็ฮิต fino กันเป็นแถวเลยนะครับตรงไหนที่มันขึ้นไม่ได้ก็ลงแล้วก็เข็นแล้วก็บิดอ่ะคือเป็นกระแสที่ทั่วประเทศเนี่ยฮิตกันไปหมดเลยนะครับและก็เป็นหนึ่งในรถของ yamaha ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จที่สุดนั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงพื้นฐานของตัวรถเนี่ยหลายๆ คนก็คงจะทราบนะครับว่า fino จริงๆ แล้วเนี่ยก็มาจาก mio นั่นแหละครับในช่วงแรกๆเนี่ยชื่อของ fino ยังใช้คำว่า mio fino เลยด้วยซ้ำคือเป็นรุ่นที่แยกออกมาจากตระกูล mio นะครับ แต่ในภายหลังเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อ fino นั่นแหละ ก็ตัดชื่อ mio ทิ้งไปนะ เพราะว่า fino มันประสบความสำเร็จมากๆ ในเรื่องของพื้นฐานตัวรถเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะใช้ ของแบบเดียวกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นชุดสีและก็จุดยึดบางจุดแต่ผมคิดว่าไม่มีอะไรต่างกันเยอะมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็นิยมนำ mio มาแปลง fino กันซึ่งยุคหลังๆเนี่ยที่ mio ตัวแรกฮิตๆกันนะครับก็มีคนนำ fino มาแปลงกลับเป็น mio ก็ได้นะคือเรียกได้ว่ารถตระกูลนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปได้หมดครับคือแค่คุณมีชุดสีเนี่ยคุณก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แบบชิวๆแล้วล่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเฮ้ย mio มันแป๊กเหรอผมเลยนำมาใส่ในคลิปนี้คือ mio ไม่ได้แป๊กหรอกครับแต่ความสำเร็จเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคือใน mio รุ่นแรกเนี่ยก็ไม่ได้มียอดขายที่ดีมากนะแล้วก็ความนิยมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะเพราะในช่วงนั้นเนี่ยคนก็ยังมองอยู่ว่ามันเป็นรถแปลกๆนะครับคือเป็นรถที่มีวงล้อ14นิ้วบิดอย่างเดียวไม่ต้องเข้าเกียร์แล้วก็กระจกเนี่ยสั้นจูเลยก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆมันก็มีนูโวออกมาก่อนนะแต่ว่า mio เนี่ยก็ยังถือว่าสำเร็จกว่านูโวในตอนนั้นนะครับในช่วง mio โฉมแรกเนี่ยก็คือขายได้แต่ก็ไม่ได้ขายได้เยอะมากนะครับจนกระทั่งเปลี่ยนลายเป็นลายจีนลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยขึ้นนะครับคนก็ซื้อเยอะขึ้นแต่ถ้าเทียบกับ fino แล้วเนี่ยบอกเลยครับว่า mio โฉมแรกกับ fino เนี่ยยอดขายต่างกันเยอะมากๆนะครับจึงขอบัญญัติว่า mio โฉมแรกนี่แหละครับที่เป็นความสำเร็จให้กับ fino ในเวลาต่อมาเอาเป็นว่าแม้จะไม่ได้แป๊กมากๆแต่ก็ไม่ได้ขายดีเวอร์นะขอเนียนเอามาใส่ในคลิปนี้หน่อยละกัน แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับยังอยู่กับค่าย Yamaha และนี่คือ Yamaha Fiore นั่นเองอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ Yamaha เนี่ยโปรโมทหนักๆจัดพรีเซนเตอร์หนักๆมาให้นะครับแต่ว่ายอดขายเองก็ไม่ได้พุ่งพรวดอะไรอาจจะเรียกได้ว่าขาดทุนก็เป็นได้นะครับถ้านับจำนวนพรีเซนเตอร์ที่มาโปรโมทเนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าระดับ top ๆทั้งนั้นนะครับโดยความนิยมในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับทั้งที่ว่าตัวรถเองเนี่ยก็ดูใช้งานได้ดีนะครับถังน้ำมันด้านหน้า U-box ก็ใหญ่หน้าตาก็น่ารักนะครับดูเหมาะสำหรับแม่บ้านไปจ่ายตลาดแบบชิลๆเลยซึ่งก็น่าแปลกใจเหมือนกันที่มันไม่สำเร็จนะครับแต่จากที่ผมเคยฟังหลายๆคนเขาพูดมานะครับเขาบอกว่าสาเหตุที่ไม่นิยมรุ่นนี้เนี่ยก็เพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยไม่สุดสักทางจะน่ารักก็ไม่น่ารักจะสวยก็ไม่สวยคือหน้าตามันไม่ใช่แนวที่คนไทยต้องการนั่นแหละครับและดูเหมือนเรื่องของดีไซน์ตัวรถเนี่ยก็น่าจะเป็นความจริงอยู่นะครับเพราะว่าในภายหลัง Yamaha เปิดตัว filano ออกมาซึ่งตัวรถเองเนี่ยขนาดก็อาจจะดูใหญ่กว่า fiore เล็กน้อยนะครับแต่ด้วยหน้าตาของตัวรถเนี่ยที่ออกไปคล้ายกับสกูตเตอร์ทางอิตาลีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแหละแต่ก็มีดีไซน์ที่แบบมีกลิ่นนิดๆนะครับคนส่วนใหญ่ที่แบบจับค่ายอิตาลีไม่ไหวเขาก็มาจับ filano แทนและหลังจากนั้นเนี่ยความนิยมของ filano ตัวแรกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับกลายเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่เริ่มฮิตในหมู่คนเล่นรถสไตล์นี้เนาะจนภายหลังเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาต่อกลายเป็น grand filano อย่างที่เรารู้กันและหลังจากนั้นเนี่ยก็ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับจนต่อยอดกลายเป็น grand filano Hybrid อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ซึ่ง grand filano Hybrid เนี่ยบอกเลยครับว่า ฮิตจนไม่มีขายหน้าร้าน ฮิตจนราคาดีดไปกว่าเจ้าตลาด ฮิตจนราคาแพงเวอร์เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นรถสุดฮิตในปัจจุบันนี้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีรุ่นไหนที่รู้สึกว่าเป็นรถสุดแป๊กแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็พัฒนากลายเป็นรถที่ประสบความสำเร็จ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ